สารแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง หัวใจที่อ่อนเยาว์เป็นของทุกคน การตำหนิติเตียนด้วยวาจาที่รุนแรง ทำร้ายจิตใจผู้คน สร้างแรงสั่นสะเทือน รอยร้าว และบาดแผลให้เกิดขึ้นในจิตใจได้ และยากยิ่งที่จะเยียวยา รักษาให้หายได้ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กเล็กๆ ต้องการคำแนะนำเพื่อเรียนรู้และพัฒนาการ การใช้ชีวิตของตนเองบนโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ หัวใจดวงเล็กๆ ที่สะอาดบริสุทธิ์และไร้เดียงสา ควรได้รับการดูแลเอาใจใส่ และเติมเต็มด้วยพลังแห่งความรัก ความไว้วางใจ ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และมีที่พึ่งพิงให้กล้าหาญ พร้อมก้าวเดินไปบนหนทางของตนเองอย่างมั่นคง กาลเวลา ระยะทาง ประสบการณ์ และองค์ความรู้จะนำพาพวกเขา เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างสง่างาม มีความสุข และความสมหวังต่อๆไป ผู้ใหญ่ที่เกิดก่อนทั้งหลาย ควรตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ในการใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี สมบูรณ์แบบในทุกมิติ ให้คนรุ่นหลังได้เห็น ทุกชีวิตบนโลก มีเป้าหมายสูงสุดเพียงเป้าหมายเดียวที่สำคัญที่สุด คือเป้าหมายแห่งการมีชีวิตที่ดีที่สุดในแบบของตัวเองเท่านั้น การเริ่มต้นดีมีเป้าหมาย มองเห็นความต้องการและพรสวรรค์ที่ติดตัวมาของตัวเองออก บอกตัวเองได้อย่างชัดเจน จะทำให้การดำเนินชีวิตในทุกขั้นตอน เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ เติบโต และเติมเต็มทุกช่วงเวลาให้สมบูรณ์แบบ ในแบบของตัวเองที่อยากให้เป็นไปตามใจปรารถนา ลึกๆลงไปในจิตใจของทุกคน มีความอ่อนเยาว์ บอบบาง และไร้เดียงสา ไม่ว่าอายุจะเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใดก็ตาม ทุกคนต้องการการปกป้องดูแล เอาใจใส่ ให้ความสำคัญ และต้องการความรักที่บริสุทธิ์ จริงใจ ร่างกาย จิตใจ ความรู้สึกนึกคิด ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสร้างชั่วคราวของโลกใบนี้เท่านั้น ทุกอย่างบนโลกเป็นของชั่วคราว เพื่อทุกสิ่งในทุกสิ่งที่ดำเนินไปชั่วขณะหนึ่ง และแตกสลายกลายเป็นความว่างเปล่าของโลก เหมือนไม่เคยมีสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาก่อน ทุกอย่างจะหายไปแบบไร้ร่องรอย เหมือนตอนที่เกิดมา มนุษย์คือสิ่งสร้างสุดท้าย และพิเศษที่สุดแห่งฟ้าจักรวาล เราเกิดมาบนความอุดมสมบูรณ์พร้อม ไม่มีสิ่งใดขาดแคลน แต่มีมากมายเกินความต้องการของคนคนหนึ่งจะรับไว้ได้ แต่ทำไมเราจึงรู้สึกขาดแคลน ขัดสน หมดหนทาง ไม่ได้ดั่งใจหวัง ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะเราเองเป็นผู้เลือก และทำให้ชีวิตตัวเองยากไร้ ขัดสน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากวิธีคิด วิธีรู้สึก แล้วเราก็ทำไปตามวิธีคิด ตามความรู้สึกที่ก่อตัวอยู่ เช่น รู้สึกขัดสน อับจน ขาดแคลน จนปัญญา หาทางออกไม่เจอ ยอมจำนนง่ายๆ แถมคิดว่าเป็นเวรกรรมด้วย ยิ่งจมดิ่งลงสู่ความมืดมน สิ้นหวังมากขึ้นไปอีก ดังนั้น ประการแรกเมื่อเจอปัญหาใดๆ ให้ตั้งสตินิ่งเงียบ แล้วพิจารณาถึงเหตุ หาทางออกด้วยการปล่อยวางก่อน จากนั้น ให้ตั้งสติ คิดใหม่ รู้สึกใหม่ หาหนทางใหม่ ค่อยๆทำอย่างมีสติ เตือนตัวเองด้วยความรู้ ความสามารถ และเจตนาที่ดี สร้างความหวังใหม่ที่พอจะเริ่มต้นใหม่ได้แบบง่ายๆ โลกไม่ได้โหดร้าย แต่ให้โอกาสใหม่ๆเสมอ พวกเรามายังโลกเพื่อใช้โอกาสทองคำในการสร้างสรรค์อะไรก็ได้ตามความรู้ความสามารถ และพรสวรรค์ที่ติดตัวมา ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา ขอให้จริงจัง จริงใจต่อตัวเองเป็นที่ตั้ง ทำให้ตัวเองมีคุณค่า มีความสุข มีประโยชน์ต่อตัวเอง ครอบครัว สังคม เวลานั้นแสนสั้นและเดินจากเราไปทุกขณะ ปลุกเด็กน้อยในตัวคุณขึ้นมา หัวใจที่อ่อนเยาว์จะช่วยให้คุณกล้าหาญ พร้อมผจญภัยไปกับโลกใบใหม่ ทุกคนมาจากความว่างเปล่า ไม่มีอะไรมาก่อน นอกจากความว่างเปล่า จงใช้ความว่างเปล่า เป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างไร้ความกังวล เวลาจะเติมเต็มโอกาสใหม่ๆ ให้ชีวิตได้เติบโตอีกครั้ง ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ สติปัญญาที่สะสมมายาวนาน จะช่วยให้เด็กน้อยในตัวคุณ เติบโตขึ้นอีกครั้ง อย่างมั่นคง แข็งแรงกว่าเดิม ทักทายเด็กน้อยในตัวคุณ ให้เขาได้รับแสงสว่าง ได้มองเห็นความจริง เห็นหนทางที่จะสร้างสรรค์ และเปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสใหม่ๆ ให้กับชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เด็กน้อยในตัวคุณ มีหัวใจที่ไม่มีอายุขัย และคงความอ่อนเยาว์ไว้ตลอดกาล หัวใจที่อ่อนเยาว์และใสซื่อบริสุทธิ์ ยังคงตามหาความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิต และพิสูจน์ศักดิ์ศรีความเป็นคน ในฐานะคุณ คือเจ้าของหัวใจเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ จงให้โอกาสตัวเองได้ทำงานไปพร้อมๆกับหัวใจเด็กน้อยในตัวคุณ เพื่อค้นหาคำตอบของความลับในธรรมชาติของชีวิตอย่างอิสระด้วยความหวัง ความอ่อนแอฝ่ายจิตทำให้เราทำผิดพลาดได้ง่ายๆ และผิดพลาดได้เสมอ แต่ทั้งหมดก็เพื่อเพิ่มประสบการณ์ ความรู้ ความเข้าใจให้มากขึ้น จะได้ผิดพลาดน้อยลง โอ้ดาวดวงน้อยของพระเจ้า เจ้าล่องลอยจากฟากฟ้า สู่แดนดิน ถิ่นโสภา สู่เคหา บ้านเรือนเกลื่อนแผ่นดิน เจ้าไม่รู้ว่าเจ้ามาจากที่ไหน จึงไม่ใส่ใจว่าจะกลับไปณที่ใด ออกเดินทางไปอย่างไร้จุดหมาย เส้นชัยอยู่ที่ใด ไม่คิดไว้ในใจเลย โอ้ดาวดวงน้อยของพระเจ้า เจ้ามีค่ามากมายจงรู้ไว้ แดนดินถิ่นสวรรค์อันวิไล อยู่ในใจของเจ้าเฝ้ารอคอย ถ้าวันหนึ่งที่เจ้าเดินหลงทาง แสนอ้างว้าง เศร้าโศก ทุกข์มหันต์ จงกลับมาหาพระเจ้าอย่างเร็วพลัน ฝากชีวิต จิตวิญญาณ แด่พระองค์ เสียงเรียกจาก เอส เทเรซา ถ่ายทอดเสียงโดย The Angels Mind.